ใบเตย แถลงน้ำตาคลอหลังศาลยกฟ้องคดี Forex 3D เปิดใจคุยกับ ดีเจแมน สืบเนื่องจากคดี Forex 3D ที่มีชื่อของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ 20 มีนาคม เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงข่าวดีหลังรับฟังคำพิพากษาโดยศาลอาญามีคำสั่งยกฟ้อง ซึ่งใบเตยได้เผยกับสื่อมวลชนไว้ว่า อนาคตต่อจากนี้ก็ทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ ทำมาหากินเต็มที่เพื่อเลี้ยงเวทมนต์อย่างดีที่สุดและคงกลับไปรับใช้แฟนเพลงแฟนละครเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจคือจะบอกว่าทุกคนอยู่เคียงข้างใบเตยเสมอเลยไม่มีใครที่ห่างหายหรือหนีหายเลยขอบคุณค่ายตัวเองที่ยังคอยดูแลถามไถ่ขอบคุณเฮียขอบคุณทุกคนทุกค่ายที่ติดต่องานมาขอบคุณทุกเจ้าภาพที่ยังเชื่อมั่นและยังเอ็นดูศิลปินนุ่งสั้นคนนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะใบเตยได้คุยกับพี่แมนบ้างแล้วค่ะได้เจอกันก็ยังช่วย เอาจริงๆไม่ต้องมีอะไรที่ต้องพูดกันเยอะก็ช่วยดูแลกันจนถึงที่สุดค่ะหลังจากวันนี้ไปใบเตยว่าพี่แมนก็น่าจะดีขึ้นค่ะหลักๆเขาก็จะฝากถึงลูกค่ะ ส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้จะส่งจดหมายออนไลน์ค่ะส่งตลอด